สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เมื่อกี้ฝนตกหนักนะครับเนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนมาชมบรรยากาศคลองข้างหลังบ้านครับ ข้างหลังตึกนะครับเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกหนักอะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมกลับกล้องก่อน น้ำหลายอยู่ครับ น้ำหลายขึ้นอยู่ แป๊บนึงนะ ฝนตกเมื่อกี้นะครับเนาะ ผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้เลยครับ น้ำหลายขนาดครับ น้ำขึ้นหลายนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็ อีกสักพักหนึ่งฝนก็น่าจะตกอีกนะครับนะ ฝั่งนู้นก็ประมาณนี้นะครับ น้ำขึ้นหลายอยู่ครับ น้ำ ครับ ข้างกำแพงครับ ก็จะปลูกต้นบักหุ่งไว้นะครับนะ พวกตะไคร้ พวกตะไคร้แล้วก็ใบแมงลัก โหระพานะครับเนาะ ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้ครับ มะเขือที่ผมปลูกไว้อะ น่าจะเกิดหรือเปล่า มะเขือที่ผมปลูก น่าจะยังบ่เกิดนะครับ นี่ก็กะเพราครับ ต้นกะเพรากับโหระพานะเนี่ย อยู่ใกล้ๆ กันเลย อันนี้กะเพรากับโหระพานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ ทุกคนนะครับเนาะที่รับชมครับ รับชมและส่งกำลังใจนะครับเนาะขอบคุณมากมายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม